ภายหลังจากนางเอกคนดังอย่างปุ๊กลุกฝนทิพย์เสียคุณแม่สุดที่รักไปเมื่อช่วงปลายเดือนสิงหาคมของปีที่ผ่านมา ก็เลยทำให้ชีวิตของตัวเองคิดหนักว่าบ้านเงียบเหงา เพราะว่าคืนปีใหม่ทุกปีก็จะมีคุณแม่มาร่วมฉลองโดยตลอด แต่งานนี้ก็ไม่มีคำว่าเหงาแล้ว เมื่อสาวปุ๊กลุกมีมิตรภาพที่ดีงามอย่างพระเอกหนุ่มไมค์ภัทรเดชและครอบครัวที่มาร่วมสร้างความสุขและก็เสียงหัวเราะแบบพร้อมหน้า โดยที่นางเอกก็ได้โพสต์รูปบรรยากาศงานปีใหม่เล็กๆแต่ก็อบอุ่นของสองครอบครัวพร้อมระบุข้อความไว้ว่าขอบคุณฝ่ายชายจากใจว่าคิดมาตลอดว่าวันสิ้นปีจะออกมาแบบไหนทุกปีก็เคยมีแต่คุณแม่มาด้วยสองคนพ่อลูกคงจะเงียบเหงาน่าดูแต่ขอบคุณคุณป้าต้นขอบคุณคุณแม่และก็ครอบครัวของไม้ที่มาสร้างความสุขและก็เสียงหัวเราะให้กับคุณพ่อสิ้นปีนี้ไม่เหงาเลยมีความสุขมากๆและก็สวัสดีปีใหม่แฟนๆของปุ๊กลุกทุกคนด้วยนะคะขอให้มีแต่สิ่งดีๆในปีนี้อะไรที่ไม่ดีทิ้งเอาไว้ในปีที่แล้วเริ่มต้นทำสิ่งดีๆทำตามความฝันสู้ไปด้วยกันใหม่นะคะขอพระเจ้าอวยพรเสริมกำลังทุกๆคนเลยนะคะ Happy New Year ค่ะ